ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอลครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งกับง่วงมาเลยง่วงมาเสือง่วงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พามาเบิ่งอยู่ที่ นายนุฟาร์มนะครับเนาะนี่ครับ พี่น้องเห็นยงสีนะครับเนาะหนังหนาๆง่วงแม่ทองแม่ม่านแม่ทองนะครับเนาะ ครับมื้อนี้มีทองหลายแม่หลายโคมหลายโตนะครับเด้อนี่ครับนี่แดงแดงจึงคืงจริงคีนะครับนี่ อย่างแม่นี่ก็นมดีดีครับนี่ สวยๆงามๆจังซี่ครับนี่เอาครับพี่น้องต่อจากนี้ไป กสิผ้าอะไรเบิ่งราคาเทตัวนะครับเนาะ ครับพันพี่น้องอยากก็เบิ่งตัวกินกันมาบ้านโคกเจริญครับ อ่าตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนี่ครับมื้อนี้ก็มีประมาณอยู่สิบเบอร์ประมาณนี้นะครับเนาะ สิบเบอร์นี่แหละพี่น้องเอา ไล่เบิ่งราคาพร้อมกันครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ มาพอกันอีกแล้วครับกับนายนูฟาร์มครับผมมีง้อฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเหรอครับผม
ครับวันนี้แม่ม่านจากตัวครับมื้อนี้
แม่ม่านเจ็ดตัวครับ
เจ็ดตัว
แม่ลูกอีกโคมหนึ่งครับผม
โอ้มีแปดเบอร์
แปดเบอร์ครับมือนี้
แปดเบอร์พี่น้องมื้อนี้มีแต่ จังๆนี่ครับพี่น้อง
ครับ
มีแต่หมูหนังหนาๆครับเป็นตาเลี้ยงเป็นตาเลี้ยง
ธรรมดาเก้าเบอร์แล้วเพราะนั้นโทรมาเอาว่าหัน
เออ
อีกเบอร์หนึ่ง
บัดนี้ การรับประกันนะพี่น้อง
ครับกะ
ทุกแผลละตามเขียนไว้ในใบ
ทุกแผล มีใบรับประกันสัญญาซื้อขาย
เออ ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเก็บเงินปลายทางคือเอาพี่น้อง
นี่ครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับภาคอีสานเท่า
ครับ
ซื้อแล้วต่อแล้วอย่าสถามเด้อว่าส่งให้ข่อยได้ส่ำใด
ครับ
คือส่งให้ฟรีพี่น้อง
ส่งให้ฟรีเบิดสู่หม่องสู่บ้านครับ
บัดนี้เลี้ยงเงินเลี้ยงทองนี่บ่ต้องวิตกกังวล
ครับ
เพราะว่าซุมื้อ
งัวไปฮอดซะก่อนจังใจ
แม่นเก่งมิจฉาชีพหลายครับ
ครับ แม่นครับ
งัวไปฮอดเฮียนปุ๊บ ขันตัวใดว่าหนึ่งร้อยสี่สิบบัตรเบิ่งซะก่อน
ครับแม่นครับ
มันบ่ถึงอย่าบ่ต้องลงรถครับ
ขันร้อยขันว่าร้อยสี่มันสูงร้อยสามบ่ต้องเอาครับ
ขี่คาแล่นเปล่าพื้น บ่ต้องเอา
ครับผม
ให้มันตรงปกค่อยเอา
ครับแต่ว่ามันก็มีสิทธิ์บวกลบอย่างอย่าให้เกินสามเส้น
แต่ว่า เอ่อแต่ว่าก็บอกไว้เยอะคันตัวใดเขาบ่ได้ว่าเขาว่าบวกลบเนาะเขาก็บอกไว้เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่ะนี่เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้สิพาอะไรเบิ่งเบอร์ตำอิดตัวใดครับ
ตัวพุ่นครับเบอร์หนึ่ง
กลับไปพาไปเบิ่งตัวตำอิดก่อนครับ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันเบอร์หนึ่งนะครับเด้อเป็นงัวแม่ ตัวนี้ท้อง
ท้อง
แรกคือท้องสองครับ
ท้องสองครับ
เป็นงัวท้องเด้อพี่น้องท้องที่สองในท้อง
ครับแล้วก็สองเดือน <laughs> ทั้งท้องสองทั้งสองเดือน
โอ้ท้องสองแล้วก็อายุท้องเพิ่นอยู่สองเดือน
ครับท้องล็อกกี้ครับตัวนี้มีใบมีหลอดครับ
อ๋อท้องกับล็อกกี้ครับอุปกรณ์หลักฐานครบเด้อครับเด้อ
ครับผม
หลักฐานมีเอาผมจะพายางอ้อมๆเบิ่งนี่ครับ
งัวโบดดีครับเครื่องดำ
อืมขอบตาดำขอบหูดำ
ครับ
บัดนี้ส่วนสูงเด้
ก็ชนร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบบวกลบครับ ตัวนี้
เอาบวกลบเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
นี่ครับคือคือมันใบดึงตลับเม็ดมันมาใหม่ล่ะพี่น้องนี่
ครับแม่นดึงมันก็บ่เป๊ะดอกครับมันก็สิขาดสิเกินอยู่บ่บ่เกินสามเส้นดอกความความต่าง
เออ กับประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณนี้
เครื่องดำครับเบิ่งคนหางดี
อ่ะพี่อีหลายย่างเพิ่นเบิ่ง
นี่นี่ เอาเบิ่งยางเบิ่งนี่คือเด้อเด้อพี่น้องเบิ่งการยางเด้อครับเด้อ
ตัวนี้กินยาสุดยอด
อืมที่จาดี
ยาดีหู้ครับ
โอ้ ขั้นคุณมันก็เป็นตาอยากได้รถละ
แม่นครับ
ขั้นขั้นงัวคุณนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
แข้งขาเล็บดีเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้เบิ่งนมเอานมสุดตัวปูตัวปีจังลูกปืน
สีหัว
เออ จังลูกปืนลูกปืนสิบเอ็ดนี่มอมอนี่ ปูติปีอยู่
ครับ
อ่านี่คือส่วนท้าย
ถ่ายเพิ่นบานดีอยู่เด้ถ่ายใหญ่อยู่
ส่วนท้ายได้พี่น้องเด้อส่วนท้าย
ครับ
นี่บัดนี้ราคาครับเบอร์หนึ่ง
ยี่สิบเจ็ดครับ
โอ้ครับพี่น้องสองหมื่นเจ็ดรับประกันทอง
<laughs> ครับประกันทองได้งวดแดงบนอีกต่างหากครับ
อันพ่อได้ก็ลืม
ล็อกกี้ครับ
กับล็อกกี้นี่ครับ
สิบทับหนึ่งนี่แหละ
มีใบมีเบอร์
ครับ โอ้ออกมาเพิ่นก็ก็เต็มขึ้นมานี่บ่เป็นจังซี่เด้นี่
ว้าย น้ำเลี้ยงเพิ่นบ่ทันดีซื้อ
แม่นครับ
งัวช่วงนี้พี่น้องว่าแต่งัวคอกใดล่ะคันมันไทบ้านเฮาได้นี่ จ้อยหมดสุดคอกครับ
แม่นครับหลังหลังคอกกับคอกจื้นเพิ่นบ่ได้นอน
เออบ้านนี้เป็นหยังค่อยงัวจ้อยติคือจังหญ้าหลายหญ้าหลายเป็นหยังมีแต่น้ำกันแท้
แม่นครับ
บัดนี้มีบ้านละร้อยกว่าตัวผลงัว ญาติกัน
ครับ
<laughs> คือกินหญ้าบ่เต็มที่แต่ว่าได้กินอยู่พี่น้องกินบ่เต็มที่
ครับ
แต่ว่าคันงัวฟาร์มเขาเจ้านี่เว้ย บัก
ผู้เขาเจ้าปลูกหญ้าไว้หลายก็ดีก็ก็ดีไปจังนึง
เออ หมู่เขาเจ้าปลูกหญ้าหลายบัด หนังย่านพุ่นแล้วเนาะ
ครับ
อ่ะนี่เบอร์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เบอร์ที่สองพี่น้อง
ครับผม
เบอร์ที่สองผ้าพี่น้องเบิ่งอยู่นี่เห็นอยู่นี่นะครับเด้อโอ้ยืนงามครับ ขาตรงหนอก หนอกตรงขาเบิ่งพี่น้องเบิ่งหน้าขาดำ
ครับ
ขอบหูบ่ดำขอบตาดำ
ครับ
นมนี่สวยปลุดดีดีแม่นี่งามงาม เบิ่นขาใหญ่
ครับตัวนี้เนื้อหลาย
เนื้อหลายสภาพดี
ครับ
มาเบิ่งบันท้ายครับเบิ่งเครื่องเครื่องอม โค่นหางอวบบันท้ายเปิดออกมาดี
ครับ
ติดบามันมาหลาย
ครับผม
ค่อยหางใส่ได้ครับส่วนสูงครับ
ตัวนี้ร้อยสี่สิบครับผมมันใส่สูสีกันหลังว่ะ
อ่า
ตัวตัวนี้อ้วนตัวนี้เต็ม
ส่วนสูงกิโลสี่สิบตัวหนาแน่นบัดนี้พี่น้องตัวนี้ห้อยเป็นลำปี
ครับ แม่นครับ ห้อยเคยเป็นลำปีหายแล้วประกันหายครับผม
นี่นะครับ แต่ว่าก็หายแล้วเด้อพี่น้อง
ประกันหายแล้ว
อืม
บ่แม่นประกันหายเด้อประกันว่ามันหายแล้ว
ก็บ่ส่งผลได้ใดแต่ต่อการให้ลูก
บ่ บ่ส่งผลใดๆครับ
การเยือนการยางนะครับเด้อยางดียางงามหลังแดงจึงครึ่งเนาะ
ครับ
ท้องออกมันนวลจักหน่อย
อาหมุนมาพี่ละ
ก็ถือว่าตัวนี้ดีงาม
ครับ
ตัวงาม วันนี้เพิ่นท้องจักเดือนท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนครับ ซีวายหนึ่งสามสาม
ป้าดพี่น้อง ท้องเจ็ดเดือน
ครับ
กับซีวายหนึ่งสามสามครับพี่น้องตัวนี้ได้กินน่องไว้
แม่นครับ
เอาตัวนี้ไปได้กินน่องไว้นะครับเด้อได้กินน่องเร็ววันนี้รุ่นเพศด้วยครับกับซีวายหนึ่งสามสามรุ่นเพศแม่หรือเพศผู้ครับ
อ่าอวยมาพี่แหละ
เบอร์สองครับเปิดราคาไปแล้วเลยครับ
สามสิบสี่ครับตัวนี้
นี่สามหมื่นสี่พัน
ครับ
นุ่มไม่ต้องห่วงครับนุ่มพุ่นอ่ะโอ้ ลูกลูกในท้องลูกใดก็เหรอ
มันงัวเขายาวอยู่แต่ว่าบ่มีบักไหมครับมันก็เบิ่งยากบ่สองกับสามนี่แหละประมาณ
เออเอา
ครับ
สองไปสามนี่เด้อพี่น้อง
แม่นครับ
เฮาก็บ่ได้เลี้ยงกับมือมาเนาะ
แม่นครับแต่ว่ามันสดดีอยู่ตามเนื้อตัวมันน่ะ
อืม แม่นแม่นแม่น เฮาก็ไปสอกไปหาตอมาไปถาพี่น้องเอาล่ะครับ
แม่นครับ
บ่สองกับสาม นี่ครับในราคา
สามสิบสี่ครับ
นี่ครับสามหมื่นสี่
ครับ
สามหมื่นสี่นี่ต่อรองได้เด้พี่น้อง
ต่อรองได้ส่งฟรีฮอดเฮียนพุ่นแล้ว
บ่แม่นเอาเลยเด้ ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีเงินบ่ต้อง ปิดตกกังวลว่า สิโอนมาก่อนดอกบ่เอาครับ
ครับ บ่เอาครับ
นายหนูไม่เอามัดจำ
ครับผม
เอาที่บ้านที่เดียว
ครับ
นี่คือคือหม่องดีเนาะครับเนาะ
ครับผม
หม่องพี่น้องสะดวกสำบาย
ครับ
หายกังวล
ขันงัวบ่ตรงปกบ่กล้าแก้ไปได้เพิ่นบ่มัดจำเนาะ
แมน
<laughs> ญาติเพิ่นบ่เอา
แมน <laughs> ขันงัวบ่ต้องปกเข้ากับประกาศแก้ไป
ครับ
นี่ครับ
เพราะฉะนั้น
เอาให้พี่น้องมั่นใจเลย
ดีครับผม
ครับเบอร์ที่สามนะครับ สองตัวนี่ครับลงเครื่องใหม่ ลงแล้วก็มาผูกเลยครับเนี่ย เป็นงัวแดงจึงคืนครับพี่น้อง
ครับแดงบดผูกฝึกวินัยก่อน
แดงโบด
<laughs> คือรับทหารใหม่นะ
เออรับผูกเพิ่นไว้ก่อนนะผูกยาวบ่ได้มันเสียกสิตื่นจักหน่อยเนาะ
ครับ ครับ
ขอบตาดำขอบหูดำขาดีหน้าขาก็ติดดำมึงตัวนี้ครับน้ำใต้น้ำล่างโอ้ตัวนี้แม่
เสียดายแต่บ่แดดเนาะครับเนาะ
ปื๊ดโค่นหางไหม พี่น้องตัวนี้สีพอพันธุ์ดีอยู่ได้นี่ สายพันธุ์สีมาดีอยู่ได้เบิ่งโค่นหางไงครับ
ที่มัน แม่นครับ
โค่นหางไงลำหางสวยครับแม่นี่เบิ่งฝ้อยหางพี่น้องอูรั่ว บัดนี้เบิ่งแข้งเบิ่งขาครับเปิ้นขาใหญ่ สีแดงงามสูงน่าจะชนร้อยสี่บ่เฮาจังได
แม่นครับ
อยู่วางนี่เด้อครับเด้อ
แม่นครับงัวอยู่วางนี่ครับผม
อยู่วางสี่บวกลบ พี่น้องพ่อบ่ได้วัด ลงปืบมากกับมาผูกน้ำศอกน้ำเสา เอากันเลยครับ บัดนี้ตัวนี้ท้องบ่ครับ
ตัวนี้ท้องสามเดือนกับ วาย แซด สองหนึ่งห้าครับโรเบิร์ต
ท้อง สามเดือนกับไว้แสดเจ้าโรเบิร์ตบ่
ครับผม
อืมหนังหนาครับตัวนี้เป็นง้อหนังหนาน่าจะท้องแรก
ท้องแรกท้องสองนี่แหละครับ
ผมเบิ่งจากหนังพี่น้องหนังหนาๆสิน่าจะท้องแรก
มันสดแห้ง
มันได้สดหลายไหม นี่ นี่ครับ โอ้ดำงามครับพี่น้องตัวนี้ดำงามเบิ่งแข้งเบิ่งคอเบิ่งขาด้วยครับนี่ ข้อกระดำหน้าขากระดำเบิ่งน้ำใต้น้ำลางเงาอาดลาด
ครับกระดูกใหญ่ได้งวดตัวนี้
อืมเปิ้นขาเปิ้นขาเพิ่น
ครับเปิดขาใหญ่
เอาพริกปานท้ายเบิ่งเวลาพริกก็เบิ่งโค่นหางนี่โอ้งามอีหลีครับตัวนี้ นี่ ลงมากอ่ะ ถ่ายเลยบดเด็ดฝนตกกระสร้างหัวมัน
ครับ
ย่านฝนตกก่อนพี่น้องเลยเฝ้า
ครับ
ราคาครับ
เปิดไว้สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าพัน
ครับ
ครับ สามหมื่นห้าพันพี่น้องต่อรองได้เลยครับเด้อ สามหมื่นขั้นต่อสก่อนโอ้สีงามเนาะ
ครับสีงาม
สีแดงส่ำจุ่มกุมครับโบดหลายพร้อมตัวนี้ หนังหนาโค่นหางใหญ่ลำหางตรงอวบอัดดีครับ บ่งบอกว่าชาติตระกูลรุ่นพันธุ์เป็นไม่ดีเบิ่งข้อย่อยมันได้พี่น้องตัวนี้ โอ้สวยผู้ใดตัวนี้ไปเนี่ยคักเด้อครับนี่ เบอร์ที่สามเลยเนาะ
แม่นครับ
คำว่าเบิ่งเบอร์ที่สี่ เบอร์ที่สี่นี่เป็นงัวท้องกับพ่อใดครับ
ท้องกับบามันแดงครับโคบโตครับ
ตัวนี้โค้มโตได้พี่น้องมันเนี่ยเบอร์สี่มันนี่เบอร์สี่นี่โค้มโต
ท้องหาเดือนครับผม
รับประกันท้องไว้ที่หาเดือนความสูงเลยครับ
ครับผม ก็ร้อยสี่ครับผมร้อยสี่เอ้ยตัวนี้ร้อยสามสิบเจ็ดตัวนี้วัดดู
วัดได้วัดเราตัวนี้เนาะ
แม่นครับได้ร้อยสามสิบเจ็ดตัวนี้
อ่ะตัวนี้มาตะมือเศร้าได้วัดหมูหมูกาเอาจนเข้าไปในวัดเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ด ค้นหางไงด้วยครับเด้อตัวนี้ตัวนี้นะครับสีพี่น้อง สีเอ่อ บักตาลไหม
ครับ
สีบักตาลสุกบักตาลนี่ยังนี่ไหมเนี่ย
แม่นครับ
นี่ครับนี่ สีดีครับตัวนี้พุ่น สีดีสีงามโอ้ค้นหางอวบด้วยนี่ เครื่องอมครับนม นมเลี้ยวดีพี่น้องครับนมเลี้ยวดี ทางด้านนี้น้ำพี่น้องเนาะโอ้หนังหลายเติบได้ไหมนี่ แม่นี่จะเป็นงวดไทยเนาะ
ครับติดใต้กลางครับใต้กลาง
ไทยพามาหน่อยๆแน่ๆเนาะ
แม่นแม่นครับ
เพราะว่าเบิ่งจากต่างข้อหนา ขา นึ่งกับมินิน้อยเนี่ยครับเนี่ย
ครับผู้เจ้าของเพิ่นว่างวดท้องแรกแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะลูกสองในท้อง
แม่นบ่
ครับ
มันคือสดแท้
นมติงนมติงบ่ทางนั้นมีติงนิดนึง
มึงนมไหม นมมีเม็ดข้าวโพดครับ
ครับ
แจ้งพี่น้องไว้ด้วยครับเด้อข้างขวานมมีเม็ดข้าวโพด
ครับผม
แต่ว่าเนื้อหนังนี่ ติดประมาณอยู่ดอกพี่น้องเบิ่งเบิ่งกล้ามเนื้อออกเป็นมัดเป็นมัดนี่ สีสีตาให้ลูกกล้ามเนาะ
แม่นครับ
เปิดไปราคาได้ครับ
ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
ครับ
นี่พี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันโอ้โคตรหางามสองตัวต่อกันไม่นี่ครับ เบอร์สามกับเบอร์สี่นี่โคตรหางามงาม แล้วก็เนื้อ แน่นดีหนังหนาดี ตัวนี้ก็สิคุ้นอยู่ในเนาะครับมันเท่าบ่ายเนาะ
คุ้นอยู่ครับตัวนี้คุ้นอยู่
นี่ก็หัวตะมามือเศร้าด้วยครับเด้อ อันโตหันค่อยตดจดลงมาผูกเลย
<laughs> ครับ
อะไรมาผูกเลย ว่าสิบ่ทายง่ายดอกพี่น้องบัดฝนจังสิตกอืมเอาเบิ่งคักไปครับโง่ผู้ใดนี่ เบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ
<laughs> มักมักกะฟ้าวโทรมา
เออ มากะเฝ้าจองน้ำในหนูไว้
ครับ
ส่งให้เลยครับเงินทองเก็บเอาอยู่เฮียนพุ่นละ
ครับผม
ราคาอีกทีนึงนะครับ
ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
นี่ครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ต่อรองได้สบายเลย เบอร์ที่ห้า โอ้ไม่นี่ สี่เหลี่ยมพื้นผาตัวนี้
แม่นครับตัวนี้เลี่ยมตัวดีแห้งท่ายโยกดีครับ
เขาท่าดีเนาะ
ครับ
ลูกมากสีงาม
แม่นครับ
เบิ้งเล็บก็ดีด้วยครับขาเบิ้งเบิ้งขาหลังได้พี่น้องตัวนี้ขาหลังนี่โอ้ยปันงัวผูวะ ขาตรงเหมือนงัวทับ นมนี่สวยปุรุด
ครับ
ลูกใดครับในท้องแม่นี่
ประมาณสองไปหาสามนี่แหละครับ
เนาะ
แม่นครับ
ขั้นที่ว่าสามบัดคือจังหนังสดๆอยู่
แม่นครับเพิ่งเขาเพิ่นบ่มีบักไหม
ขั้นว่าสิสองบัดคือเขาเน่าบัดเขาบัดมีบักนี่ละบัดนี่
ครับ
เบิ่งยากเด้พี่น้อง
บอกต้องเปรียบเทียบแต่ให้กับทองแรกว่าขันนั่นยังเงานั่น
เออ เอา เฮาบ่ได้เลี้ยงมาเนาะ
แม่นครับกับ
ก็สันนิษฐานว่าบ่สองกับสาม
ครับ
ความสูงครับบัดนี้
ตัวนี้ร้อยสี่สิบสามบอกร้อยสี่สิบบวกอยู่ดอกตัวนี้เอา
เอาเอาสี่สิบขึ้นเนาะ
แม่นครับเอาสี่สิบขึ้นซะตัวนี้สูงก็ก็สุดโตอยู่
ตัวนี้ร้อยสี่สิบบวกเด้อพี่น้องความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบบวกเบื้องหน้าครับ เอาง้อคุณดีอยู่ตัวนี้ไหม
คุณครับ
ขนาดมามือนี้ได้นี่ ถือว่าคุณอยู่เนาะ
แม่นครับ
คอขาดำ บือเรื่องเห็นครับนมงามตัวนี้นมงามครับ โอ้ไปเต้านมนั่ง ตึงๆอยู่ตัวนี้ไหม
ตัวนี้หนังหนาดีเนาะ
เต้านมนมเพิ่นยังไงอยู่ตัวนี้ไหม บ้านนี้ ท้องใดครับตัวเนี้ย
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนเราได้ครับพริกแดงครับตัวนี้
โอ้น้ำนมมันลงนมมันลงตัวนี้ไหม
ครับ
ท้องเจ็ดเดือนพะนะพี่น้อง
ท้องเจ็ดเดือนครับเจ้าพริกแดง
พริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่ง
แมนครับ
บอได้ยินดนเลยเด้ครับ เอส เค เนี่ยแดงจึงคืงครับตัวบักใหญ่ขึ้นกัน
ครับ พอพันในตำนาน
เออบ้านท้ายนี่เว้ยนี่กันเลยเว้ย ซื้อมือนี่ไปใส่บัวหัวใคร พอเห็นคนทับ
ครับ
เคเอฟมาแท่ง
ครับเคมาแทน
เคเอฟมาดังกว่า เปิดไปแล้วค่าครับ
สามสิบหกห้าร้อยครับ
นี่ครับ ทองเจ็ดเดือน รับประกันพี่น้องได้ไปได้แค่ รุ่นเนาะ
ครับรุ่น
รุ่นแค่เพศครับ กับรอยกินน่องอย่างเดียวครับ
รอกินน่องครับ
อย่างอื่นหายกังวล หายกังวลวิตกเลยครับอย่างอื่น
เกี่ยวเขาพอดีละ กินน่องแล้วก็ปล่อยลงทงเลย
อืม อืม
งัวน้อยแลนเรียนน้ำทงบาทนี่
ว่า เกี่ยวเขาพอดีเนาะ
ครับ
หนาหนาวเริ่มมากอะ พอดีตัวแก้ม น้องงอกกับ เหล่าขาวครับตัว
กับเราโทษที่
เออกับดังฝิงไฟ ได้บรรยากาศ
ครับ
อ่ะพี่น้องครับมากระทักมาครับ ต่อรองได้อีกคือเกาสุดโต
ครับผม
นี่เอาครับ
งามอยู่ตัวนี้
เหลี่ยมเหลี่ยมสวยเนาะ
แม่นครับ
สี่เหลี่ยมเลยตัวนี้เหลี่ยมสวย ถือว่าลูกนี่ถ้าเบิ้งรถด้วยพี่น้องเด้อไปได้ไป เบอร์ที่หกนี่ครับ นี่อีกแม่หนึ่งครับต้นจอดถูกจับเลย เบอร์ที่หกนี่เป็นงวดทองป่ะครับ
ตัวนี้ท้องสามเดือนครับกับโรเบิร์ตครับผม
โอ้ทองสามเดือนกับเจ้าโรเบิร์ตความสูงเด้อครับ
ตัวนี้ร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับตัวนี้
ตัวนี้อยู่ร้อยสามสิบเจ็ดประมาณ
ประมาณโดยประมาณ
ประมาณการร้อยสามสิบเจ็ด บ่น่าสิเกินหลายบ่น่าสิลดหลาย
ครับ
คนหางตัวนี้คนหางอวบดีเด้เนาะ
แม่นครับ
เครื่องดำพร้อมตัวนี้ไหม
ครับ
อืมหนังดีเติบ แม่นลูกได้ละในท้องนี่
ตัวนี้ลูกสองครับ
เออแม่นตัวนี้พอดีลูกสองเนาะ
ครับ
เครื่องดำปื้อๆโอ้คนหางไงครับนี่ เอามาผูกไว้สินอนเอามาลงไม้ด้วยครับเด้อมันก็สิดึงดึงฝืนๆแน่เนาะ
ครับ
น้ำใต้น้ำล่างมือลึงย้อนโอนต้นครับพุ่นนะ อืมแสดงว่าเพิ่นคอกเพิ่นนี่มีขี่หลายเลยนี่
แม่นครับงัวน้ำท่วม
นี่ เอ
<laughs> งัวมาตะฝูง
อ เปิ้นขางามครับเปิ้นขางาม วันนี้ราคาห้องเวลาไปเลยครับตัวนี้
สามสิบสองครับ
สามหมื่นสองพันเอาครับ
ครับผม
พี่น้องแดงดีพอดีพอดีเนาะติดดำอยู่ที่พี่น้องตัวนี้เครื่องอ่ะพุ่นอ่ะ
แม่นครับ
แดงที่สวยเลยครับเนี่ย นี่ครับ ฝ้อยหางกะเกียบจุดินโอ้คนหางงามตัวนี้เนาะ
แม่นครับมันอยู่หลุมไปซื้อเด้
เออมันมัน
มันเลย
มันอยู่หลุมไปซื้อ
ส่งกันนั่น ครับ
ถือว่าสวยอยู่ดอกพี่น้องตัวนี้นี่ ถือว่างามอยู่ดอกนี่ ไว้ทะรุ่นลูกเพิ่นเด้อครับเด้อสิเป็นตัวแม่ตัวผู้แค่นั้น เบอร์ที่เจ็ดขาวจูนพูน นี่พี่น้อง
ขาวลำพูน
เออ เป็นขาวลำพูนบ่ฮะ
สุครับ
ขาวลำพูนมันสิออกสี
สีขาวขาวสะอาดเนาะ
มันขาวสะอาดสีหนังสีแดงๆตัว
ครับ
ขาวลำพูน ตัวนี้สูงหลายไปหน่อยเนาะ
ร้อยสี่สิบสามครับตัวนี้
ว่ามันก็ท้องก็ออกหรอบ่
ท้องแปดเดือนกว่าเด้ครับสาวท้องแรกได้นี่ตัวนี้
นาน เป็นว่าสาวท้องแรก
แม่นครับ
โอ้สูงร้อย สี่สิบกว่าเนาะ
แม่นครับร้อยสี่สิบกว่าอยู่
เป็นงัวสาวท้องแรกกับพ่อใดครับ
กับลิโก้ครับ
กับเจ้าริโก้
ครับแปดเดือนกว่าแล้วล่ะ
แปดเดือนกว่าโอ้ยมันมันจะออกใช้บุญกฐินนี่บ่
แม่นครับ
เอาละครับบัดนี้บุญกฐินบ้านเฮาปีนี้ครับเนี่ย ฉลองลูกงัว ฉลองบุญกฐินพร้อม <laughs> โชคดีเลยเนี่ยไม่ได้ไปนี่ครับแปดเดือนกว่า
ครับ แม่นครับ
ท้องกับริโก้มันจะให้แดงบ่ไปเบิ่งเอาเด้อ
แม่นครับเห็นหลายเลยเด้แม่ขาวๆลูกแดงๆก็ได้
อ่าเครื่องแดงๆนี่ติ
แม่นครับเครื่องแดงพร้อม
ให้ลูกแดงจึงครึ่งนี่ติ
ครับ
เห็นหลายแล้วล่ะ
ทั้งโบสถ์พุ่นแล้วลูกเพิ่นออกมา
เออโอ้ ผิวดีเนาะติเนาะ
ครับ
ผิวเนี่ยดีขนาดครับขานี่โอ้ยขนาดตรงริ้วเลยล่ะ ปานไม้บรรทัด
เกลี้ยงดี
ขาหน้า นี่ สวยแน่นตึกเลยพี่น้องทองไงแล้วเด้อราคาครับ
สามสิบสองครับ ต่อได้อีกคือเก่าครับ
นมนมกันนิดหน่อยเลยเนาะ
ครับ
ตอนนี้โอ้ทองไงเลยพี่น้อง
น้อยๆ
ซื้อไปถ่ากินน้องไว้ไว้เลยนี่
ครับ
นี่ ปุ่นเบิ่งบัดยางเลยครับบัดยางโชว์ผลเด้เพิ่นเนี่ย บ่หาอะไรจะจูงยากมา
โอ้อันนั้นกัดเพิ่นตัวนั้น
เลียกัดมัน
เรียกกัดครับ
เลียกัด
เอาแดดออกแล้วบัดนี้
เด็กกำลังสิเริ่มออกเพราะจางๆหมดพวกงัวพอดี
ครับ ท้ายใกล้สิแล้วพอดี
เลี้ยงงัวตัวนึงติ
เหลือโคมหนึ่งโคมนึงนะ
เอาครับไปเบิ่งโคมสุดท้ายเด้อบัดนี้ <laughs> แดดกำลังออกโอ้ย ครับพี่น้องเบอร์แปดเบอร์สุดท้ายแม่ลูกลูกแม่ สีลูกนี่ เอามาแต่ใส่เนาะเพิ่นนี่เนาะ
แม่เพิ่นบวชอยู่ดิ
บ่แม่นรักลูกเขามาเลี้ยงติ
จักลักบ่ลักแล้วครับดูดนมกันอยู่
ก็สิว่าซั่นเบิ่งสีแม่เป็นพี่น้องเบิ่งแต่เพิ่นน่ะเป็นงัวเท่าโบดดอก
แม่นงัวไทยกลางๆนี่แหละครับสูงกว่าวางร้อยสามสิบนี่แหละ
อืม งัวเท่าโบด สูงประมาณวางร้อยสามเนาะ
ครับ
เนื้อหนังถือว่าหนังหนาอยู่แม่นี่เนาะ
แม่นครับแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยลูกดูดนมมาละ
เอองัวหนังหนามักใส่ลูกงามเด้อพี่น้องเด้ออันตัวใดว่าหนังหนานี่ให้ลูกดี
แม่นคันหนังดีๆนั่น
ๆนี่โค่นหางเพิ่น
เอาโลดพี่น้อง
โค่นหางไงอยู่เด้เครื่องดำฝ้อยหางโอ้งามตัวเพิ่นนี่เนาะ
ครับ
ลูกพ่อใดครับคือแดงครับแก
เจ้าของว่าลูกพริกแดงแต่ว่าใบบ่มีครับ
ใบบ่มีลูกสาวพริกแดงปื๊ด
ครับ
แม่นี่ให้ลูกด้วยครับเด้อการเจ็บเม็ดสีนี่ เม็ดสีงัวน้อยตัวนี้บ่มีหม่องใดด่างเลย
ครับ
บ่มีใดจุดด่างจุดขาวเลยว่ะ หรือเบิ่งพี่น้อง
น้ำนมเพิ่นดีนะ
อืมคือให้สีคักสีเนี่ยแท้ นี่ตัวมุมมุมมุมหุยๆจังซี่ให้ลูกแดง
แม่นครับ
เป็นว่าเบิ่งด้านนี้ เบิ่งเพียงสีแม่เพิ่นก็ออกหุยๆ แต่ว่าเพิ่นน่ะติดโบสหลายเนาะ
แม่นครับ
คุยหลังกับโบสครับแม่นี่ ลูกเห็นอยู่นี่ลูกตัวใดเพิ่นเนาะตัวที่ใด
น่าจะลูกสองครับ
เนาะอยู่วางนี่เนาะ
แม่นครับลูกสองนั่นล่ะ
อืมเบิ่งน้ำนมพี่น้องละ ขี้ต้มปวกออกปากอาญาเลย <laughs> ลูกกินแสดงว่านมหวานเนาะ
ครับนมหวาน
โอ้นมดีนมดีครับอยู่กับน้ำนมแล้วพี่น้องง้อก็ได้ ถึงว่าเพิ่นตัวน้อยก็จริงแต่ว่าเพิ่นให้ลูกงาม
ครับ
เลี้ยมตัวลูกนี่โอ้ยอยากให้เศร้ากินนมมาดึงออกมาเบิ่งเลยไหม
เดี๋ยวดึงแม่นออกมาพี่กันเลย
ต้องดึงแม่ไปเบิ่ง
เอาเศร้าซะก่อนนี่แหละทำมาหากินก่อนนะทำงานก่อน
ไอพี่น้องเบิ่งครับพุ่นน่ะ เบิ่งโอ้ยบ่เศร้าแล้วนี่ เงาะกะหัวตะกินเนาะ
มันแสบ มันเป็นนา
กำลังแซ่บซ้ำแม่ น้ำตางหลายเด้ครับงัวน้อยตัวนี้น้ำไต้น้ำล่าง
แม่นครับ ลึงเงาอาลาด
อืมพุ่นน่ะ ขาก็ดี
มาพี่
อืม
ออกมา
บ่ออกบ่ออกเฮ็ดได้ก็บ่ออก
ดึงออกมาแม่เด้อ
กำลังแซ่บ
ดึงหันหน้ามา
โอ้
จะไปไก่ตีนมันเด้อ
ดึงหัวดึงหัวมาเบิ่ง บ่ออกพี่น้องโอ้ยเอา หัวแต่มันแดงงามกันแล้วกันล่ะครับตัวนี้
แม่ บ่มีปัญหาดอกครับ
บ่มีปัญหาเลยครับ
โบดโบดดีโพดหน้าเพิ่นก็ได้
มอง อ่าลึงก็ดีเด้
แม่น
ลึงก็บ่ได้ไข่บ่หยังครับนี่สายดื้อก็ดี
แม่นใส่มือก็ดีครับ
คอแขนขาดีเมิดหน่อยตัวนี้ครับหลังแตกอ้อเหาะพุ่นเด้นี่
แม่นครับ
จักเดือนเนาะ
มันสิบ่ว่างสองนี่บ่ครับ
บางสองเดือนแล้วเนาะ
แม่นครับ
ผู้ใดมักสีเด้ครับประเภทผู้มักสี นี่ลูกแม่นี่ได้
นี่
วันนี้เอาแม่นี่ไปเป็นแม่บอกเลย
แม่นนี่นี่แถวบ้านเฮาพ่อเอาครับเพราะว่าหนึ่ง ซื้อให้พ่อให้แม่เลี้ยงก็ฮู้
มันกับบ่ตัวใหญ่
บ่ บ่ตัวใหญ่พร้อมแล้วก็มันฮู้พร้อม
อืม
เพิ่นสิจูงหาเล่นยามมื้อแลงนำคันแท้คันหยัง
แม่นหากินน้ำหยาน้ำขอบกันแท้เนาะ
ข้างไร่ข้างหยังครับ
มีตัวเดียวบ่นี่ตัวนี้อ้วนตึกขึ้นมานี่โอ้ ในท้องทับออกมาอีกโอ้พี่น้อง
ธรรมดางัวน้อยส่ำนี่แม่นหวงเด้เนาะแม่นบ่กำลังตัวอันนี้เสย
แม่น โอ้ยคือไก่ลูกได้ติ อันนี้บายเล่นได้พุ่นตัวนี้
ครับ
นี่เอาพี่น้องบาทเนี่ย ราคาครับ
สามสิบสองครับเอาให้พี่น้องไปเลี้ยง
ไม่ ราคางามแต่ สามหมื่นสองพัน ถือว่างามครับเพราะว่าลูก ลูกนี่ถ้าแม่นได้แปดเดือนน่าจะได้แล้วเนาะ
แม่นครับได้
สองหมื่นกว่าเนาะ
ครับ
ก็เหลือแต่แม่น้อยๆนึงบัดนี้
คันราคางัวณตอนนี้ก็สิได้อยู่ สองหมื่นกว่าคันมันขึ้นกว่านี้ก็บ่แน่แหล้วครับ
อืม สองหมื่นกว่าจะดอก ไว้คันมันขึ้นกับสามหมื่นเลยแล้วคันแปดเดือนตัวนี้งามเด้ครับงูน้อยตัวนี้
ครับ
เพราะพอเพิ่นดีไหมน้ำล้างมือพุ่นย้อนโอนโตนเลยข้อเบิ่งพี่น้อง ว่าสิดึงข้อออกมาแล้วแต่ลิโตนมัน
<laughs> มันกินมันกำลังแสบ
มันกำลังแสบครับ ไปดึงแกออกจากนมมันยันนั่นเนาะ เอาเอาราคานี่พี่น้อง ต่อเอามือนี้ไม่สำนีเนาะ
มีสำนีครับแปดเบอร์ครับพี่น้อง
ครับเรื่องเงินเรื่องทองไม่ต้องกังวลครับเป่าอยู่หน้าคอก
ครับผม เอาอยู่นาคอกครับผม
รับประกันกันเดือนหนึ่งใน
ครับ
รายละเอียดอยู่ในใบ
ในใบละครับ
ครับ มีอย่างอีกบ่ครับ
ก็ขันอยุบ่ไก่กับเขามาชมนาคอกคือเก่าละครับผมอยากให้พี่น้องเขามาเบิ่งตัวจริงเนาะครับเนาะซื้องัวครับผม
อืม อืม อ่ะครับพี่น้องพอกันคลิปต่อไปเนาะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับครับผม ครับสวัสดีครับ